ไขปริศนาเรื่องราวของโยโกะหลังจากผลชันสูตรออกมาพบสารบางอย่างในเลือดกระทั่งคุณแม่รวมถึงคนใกล้ชิดยังคงคลางแคลงใจในหลายๆประเด็นโดยเฉพาะภาพวงจรปิดที่ชวนให้ได้คิดเพราะมีพิรุธหลายจุด
หกโมงสี่สิบสามนาทีน้องมายืนกดลิฟต์ตรงนี้เข้าลิฟต์เสร็จปุ๊บแล้วออกมาเดินมานี่เป็นเป็นเจ็ดโมงยี่สิบแม่ก็เลยบอกเวลามันหายไปไหนประมาณแบบสามสิบนาทีกับสี่สิบนาทีแม่ติดใจตรงนี้
ไม่ว่าจะเป็นเงาคนบริเวณห้องช่วงที่โยโกะกลับมาหรือจะเป็นประเด็นที่ระเบียงห้องไม่ได้ล็อก
ประตูด้านหลังของห้องน้องโยโกะค่ะ เป็นบานประตูสองบานถูกเปิดไว้ไม่ได้ล็อกอะสองบานค่ะ
อีกทั้งแฟนหนุ่มที่พยายามบอกว่าโทรหาโยโกะแต่พอคุณแม่เช็คมือถือไม่พบว่าในช่วงนั้นแฟนโทรเข้ามาหาเลย
เขาโทรหาน้องหลายครั้ง แต่น้องไม่รับสาย แต่แม่มาดูไทม์ไลน์ในมือถือ แล้วก็ในการไม่รับสาย ไม่มีเวลาที่โทรเลย
ซึ่งช่วงเวลาที่โยโกะเงียบหายไปแฟนหนุ่มก็ได้มีการเข้ามาที่คอนโดนั่งอยู่บริเวณล็อบบี้และไปเช็คที่ลานจอดรถมีการสัมผัสรถของโยโกะว่าเครื่องยนต์ร้อนหรือไม่พร้อมกับตั้งคำถามว่าโยโกะอาจจะออกไปกับคนอื่น
นอนตั้งแต่สิบโมงเช้าตีสามยังไม่ตื่น เครื่องไม่ร้อน
ทำเอาชาวเน็ตถึงกับงงพฤติกรรมดังกล่าวว่าเหมือนกำลังจ้องจะจับผิดอีกทั้งยังโยงเข้ากับข้อความที่ปรากฏบนโน้ตในโทรศัพท์มือถือของโยโกะที่มีการทำข้อตกลงกับผู้ชายคนหนึ่งว่าหากจะสานสัมพันธ์กันต่อจะต้องทำตามเงื่อนไขดังกล่าวลดเงินเดือนที่ให้จากเดือนละ สามแสน เหลือ หนึ่งแสน ยึดรถยนต์ สาม เดือนลบไลน์ลบเฟซลบ ไอ จี เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนทุกอย่างห้ามลงรูปคู่หรือรูปเซ็กซี่ใดๆซึ่งชาวเน็ตก็คาดกันว่าฝ่ายชายน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วรวมถึงมีอิทธิพลและเงินทองด้วยล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เผยออกมาแล้วว่าสารที่พบอยู่ในตู้เซฟในห้องนอนของโยโกะน้องเป็นคนซื้อมาเองในราคา สามหมื่นสามพัน บาท
คือน้องจะมีเรื่องน้อยใจกับผู้ชายนิดนึงคืออยากจะให้อยู่ด้วยประมาณนี้ครับเชื่อว่าน่าจะเสียเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นๆจะพยายามสืบสวนและก็สอบสวนให้ชัดเจนให้มันถึงที่สุดก่อนจนคุณแม่คลายความสงสัยไปด้วยว่าในเหลือประเด็นไหนที่คุณแม่ยังสงสัยอยู่
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุทั้งหมดอาจจะเกิดจากความกดดันแต่อย่างไรก็ต้องรอตำรวจแถลงสรุปอีกทีซึ่งน้องโยโกะหรือพาวและวีสหัสทัชพงศ์ถือเป็นพริตตี้ชื่อดังที่คุ้นหน้ากันดีเพราะเธอเป็นพริตตี้ของค่ายรถหรูที่สวยและมีเสน่ห์มากๆและยังเคยเล่น เอ็ม วี เพลงโสดเรื้อรังให้กับวงเคิร์ม
ไม่ว่าเทศกาลอะไรก็มีแต่ฉันที่
ซึ่งเพื่อนๆก็ยืนยันเลยว่าโยโกะเป็นคนที่น่ารักจิตใจดีเป็นที่รักของคนรอบข้างเสมอ
จะเก็บมันเอาไว้ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจ
โยโกะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเป็นหลานสาวของประธานบริษัทผลิตอะไหล่เครื่องจักรใหญ่ของญี่ปุ่นซึ่งคุณปู่วัย เก้าสิบ ปีก็ได้บินมาร่วมแสดงความเสียใจกับหลานด้วยยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของโยโกะขอให้ที่ที่เธอจากไปเต็มไปด้วยความสวยงามและสดใสแบบที่เคยเป็นนะคะ